สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมาดูวิธีการเติมเงิน PUBG นะครับกรณีที่เราใช้อุปกรณ์ iOS นะก็ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยเราจะต้องมีบัญชีธนาคาร และก็มีบัตรพวก Debit Visa ซึ่งเราสามารถเปิดได้ตอนที่เราไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับพวกบัตรพวกนี้นะหรือไม่เราก็ต้องมี Truemoney Wallet นะครับคลิปนี้ก็ยกตัวอย่าง 2 แบบนี้เลยนะ step แรกเรามีเงินสดใส่เข้าไปในบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกรกรุงไทยหรืออะไรก็ได้ที่เรามีบัตร ATM นะฮะ หรือไม่ Truemoney Wallet นะแล้วเราก็สามารถที่จะเติมเงินจากบัญชีผ่าน Net Bank เข้าไปที่ Account ของ Truemoney Wallet ได้ หลังจากนั้นผมจะพาทุกคนไปตั้งค่าในอุปกรณ์ iPhone หรือไม่ก็ iPad กันนะครับอ่ะ อันดับแรกไปที่ตั้งค่านะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการผูกบัญชีนะครับ Truemoney Wallet หรือไม่ก็บัตร Visa Debit ของเราเข้าไปที่ ID Payment ของเรานะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างด้วยการผูกกับบัตรพวก Visa หรือ Debit ก่อนนะให้เลือกไปที่การเพิ่มบัญชีนะฮะแล้วก็ไปที่เครดิตหรือบัตร Debit Card นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลบัตรเข้าไปไม่ว่าจะเป็น number นะครับ รหัส วันหมดอายุของบัตรนะครับแล้วก็เลข CVV ที่อยู่หลังบัตรนะกรอกเข้าไปให้เรียบร้อย ใส่ข้อมูลชื่อนามสกุลของเราให้เรียบร้อยนะครับกรอกเสร็จแล้วก็กด done ข้างบนนะใครที่ตามไม่ทันก็ค่อยๆทำตามไปทีละ step นะครับหรือไปต่อกันที่การใช้ Truemoney Wallet นะโดยกดเลือกไปที่ Truemoney Wallet นะแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็อีเมลที่ผูกกับบัญชี หลังจากนั้นนะครับเขาจะส่ง OTP มาให้ เราก็กรอกรหัส OTP เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็กด Verify นะเพียงเท่านี้เนี่ย จะเห็นสังเกตเห็นไหมครับว่า เราจะมีบัญชี 2 ระบบนะไม่ว่าจะเป็นบัตร Visa หรือไม่ก็ Truemoney Wallet ทั้ง 2 บัญชีเราสามารถที่จะสลับได้ เนื่องจากว่าระบบจะให้ตัวที่อยู่บนสุดเป็นตัวแรกที่ถูกหักก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เป็น Truemoney Wallet หักก่อนแล้วก็สามารถสลับได้ดังนี้นะ เพียงเท่านี้เราก็จัดการบัญชีเราได้แล้วโอเค ทีนี้เราก็ผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปที่ตัวเกมนะครับเข้าไปที่เกม หลังจากที่เราทำการผูกบัญชีของ Truemoney Wallet หรือนะครับใช้คำว่าหรือทางใดก็ได้ หรือจะเป็นบัตร Visa หรือบัตร Debit ของเราเข้าไปแล้วนะเราสามารถไปที่เกม แล้วก็เลือกไปที่ การซื้อ UC นะครับนะแล้วก็ กดยืนยันนะครับถ้าเป็น iPad Pro ก็จะดับเบิลคลิกที่ตัวปุ่ม power นะเพื่อทำการยืนยัน เขาก็จะสแกนใบหน้าเหมือนปลดล็อกทั่วๆไปตามระบบ Security ของ Apple นะครับตัวอย่างนี้จะเป็นการหักจาก Truemoney Wallet นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเลือกบัญชี Truemoney Wallet เป็นบัญชีแรกนั่นเองครับ ส่วนท่านใดที่จะใช้บัญชี บัตร ATM หรือบัตร Debit Visa อะไรเงี้ยก็ช่วยเกก็อะไรล่ะ ก็เลือกให้ตัวนั้นอยู่บรรทัดบนสุดของหน้า Setting นะครับอ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะ ก็ขอให้เล่นเกมด้วยความสนุกสนานนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ